สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาตรงนี้นะเนี่ย เป็น d-max All New 2012 นะของผมนะใช้มานานแล้วเป็นอย่างเงี้ย แข็งนะปรับไม่ได้ ตอนนี้ปรับไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะดูวิธีการแก้ไขกันนะครับก่อนอื่นเราต้องถอดอันนี้ก่อนนะวิธีถอดก็ไม่ต้องขันน็อตนะ จับเกี่ยวตรงนี้นะครับเกี่ยวตรงนี้แล้วดึงออกมาเลยนะครับดึงมาเป็นกิ๊บล็อกนะครับดึงออกเสร็จแล้วก็ปลดสายไฟข้างหลัง3เส้นนะครับ3ชุดนะครับแล้วก็ปลดสลิงนะครับ สลิงก็จะโยงมาที่เกะด้านล่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะโยงมาที่เกะด้านล่างตรงนี้นะครับ ถอดน็อต3จุดนะครับ1จุดแล้วก็2จุด3นะครับ3จุดตรงนี้นะครับดึงออกมาแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแต่มันหลุดแล้วครับหลุดเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนะครับ แล้วก็มันจะมีสลิงมาตัวปรับปิดเปิดลมนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกมานะครับแล้วมาดูวิธีการซ่อมกันนะครับ
พอถอดมาแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่คือตัวหน้ากาก แอร์ของเรานะครับหน้ากากแอร์ที่ไว้ปรับเป็นชุด control นะครับ เราก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ4ชุด4 ตัวนะครับ1 ตัวตรงนี้นะครับ2ตัว3ตัวนะครับ
แล้วก็ ตรงนี้นะครับน็อต 4จุด มี4จุดนะ
4ตัวนะครับเราต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับขันออกกันก่อนเลยนะครับชุดนี้
ออกมาสิ
ขันเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอขันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดึงหน้ากากชุดนี้ออกได้เลยนะครับ ชุดนี้เอาออกนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเอาออกอยู่แล้วไม่งั้นเราดึงไม่ได้นะครับ มาเรามาดูตรงนี้กันนะครับนั่นไหนก็ดึงมาแล้วก็ปัดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ ดึงตัวปรับความแรงลมออกนะครับแล้วปรับให้อยู่กึ่งกลางตรงนี้นะครับ ปรับให้กึ่งกลางตรงนี้เวลาถอดมันจะได้ไม่มีปัญหาแล้วติดมันจะหักนะครับ แล้วก็ปัดฝุ่นหน่อยครับฝุ่นเยอะมากนะครับไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่ขอเวลาเช็ดสักนิดนะครับปัดให้มันเรียบร้อยเลย ทำความสะอาดนิดนึงนะครับแล้วก็จะมางัดกิ๊บนะครับก็จะมี ตัวกิ๊บก็อยู่ด้านรอบๆตัวเครื่องของหน้ากากนะครับก็จะมีละ ตามจุดที่ผมงัดนี่นะครับก็ค่อยๆงัดนะครับระวังกิ๊บหักนะครับกิ๊บหักในงานงอกและหากาวร้อนกันให้วุ่นเลยนะครับ มาค่อยๆงัดนะครับผมก็งัดเป็นครั้งที่2นะครับ ขอเคยทำของลูกค้าครั้งหนึ่งส่งมาให้ทำนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำนานและคราวนี้มันเกิดขึ้นกับรถตัวเองก็เลยถ่ายคลิปดู ตอนนี้กำลังงงครับมางัดไม่ออกครับตอนนี้ งงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ก็ลองหาวิธีดูก่อนว่าลืมวิธีการถอดพูดง่ายๆเลยครับลืมจริงๆลองงัดหาไม่เจอครับต้องลองดูแล้วก็มาสังเกตดูง่ายๆครับมันจะมี ตรงนิ้วโป้งผมเห็นไหมครับมันก็จะมีกิ๊บอยู่อีกตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นสลักที่เราต้องเอามือกดลงไปครับเพื่อ ให้ดึงให้มันออกมาให้ได้นะครับ อย่าไปงัดมั่วซั่วนะครับเพื่อนๆงัดมั่วซั่วแตกซื้อใหม่นะครับผมไปดูราคาใน Shopee มาหลายพันเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ติดตรงนี้เราต้องกดค่อยๆกดนะ รถก็เก่าคนก็แก่บีบแรงแตกคามือก็งานงอกอีกเหมือนกันนะครับค่อยๆทำเบาๆครับงานมันไม่ได้ยากครับเนี่ย ก็เป็นให้เพื่อนๆดูเป็นวิธีทางว่าแนวทางการถอดเนี่ยเผื่อเพื่อนๆมีรถรุ่นเดียวกับผมแล้วประสบปัญหาแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ก็พอช่วยท่านได้นะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับเด้อจะได้ผ่านกด YouTube สักทีนะครับ นี่ครับผมพยายามงัดหรืองัดไม่ออกครับอันนี้ปวดหัวมากตอนนี้ คือพูดง่ายๆตอนนี้ผมลืมขั้นตอนหนึ่งไปครับ ค่อยๆดูก็งัดแต่ผมก็งัดมั่วซั่วหมดเลยนะครับก็จะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งก็คือ มันจะมีอยู่มุมนึงใต้น้ำตื้นครับดูง่ายๆได้เลยนะครับ งัดไม่ออกนะครับเพื่อนๆงานนี้เรามีปัญหากันแน่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับจนมาเห็นจุดนี้ครับเนี่ยเอากดเข้าไปจนด้านมุมขวานะครับกดลงไปปุ๊บตัวนี้จะเร่งที่สุดเลยนะครับพอสุดเสร็จก็บีบตรงกลางนะครับบีบจีบของมันนะครับดึงออกนี่ครับจบแล้วตายน้ำตื้นจริงๆด้วยนะครับและอย่าทำลูกปืนตรงนี้หายนะครับมีลูกปืน1เม็ดนะครับ แล้วก็ มีสปริงอีก1ตัวข้างในนะครับเอาออกก่อนนะครับเผื่อพลิกไปพลิกมาหายนี่ เรียบร้อยเลยนะครับหาซื้อยากซะด้วยสิอะไรตัวนี้ไม่น่าจะมีนะครับ ก็ ถอดออกเสร็จแล้วหรือจะทำการใส่เฟืองนะครับ สันนิษฐานนะครับว่าเฟืองมันหลุดนะครับมันไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายนะครับ คือบางคนตกใจก็ซื้อของใหม่กันเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ว่าจะถอยใหม่แล้วมันหงุดหงิดมันปรับทิศทางลมไม่ได้จะเป่าขาก็ไม่ได้จะเป่านี่ก็ไม่ได้คือมันจะค้างอยู่อย่างนั้นเพราะมันหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็มาลองกาวกิ๊บมันล็อกไปแล้วนะครับโอเคงัดใหม่ครับมันจะมีกิ๊บแอบอยู่ตรงนั้นอีก2ชุดนะครับเลยต้องเอาตรงนั้นออกด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็งัดออกไม่ได้เห็นไหมครับมีกิ๊บอยู่ใต้นั้นนะครับ แหมแยบยลจริงๆลองแก้กันดูครับอันนี้ เนี่ยก็ค่อยๆงัดกันไปครับหลุดแล้วนะครับเห็นไหมครับพอดึงออกปุ๊บเฟืองมันจะหลุดออกตามมาเลยเพราะว่า มันหลุดอยู่แล้วไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ได้แตกอะไรนะครับมันแค่หลุดออกจากกิ๊บล็อกนะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปกดเข้าไปได้เลยครับมันเป็นเขี้ยวล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปก็ใส่ได้เลยทันทีนะครับ กดเสร็จแต่ว่าตอนนี้ผมก็อาจจะ ครั้งที่2แหละอาจจะมีลืมๆกันบ้างนะครับก็เลยกดไปแบบลืมตั้ง ศูนย์นะครับก็คือมันจะมีลูกศรขึ้นชี้ขึ้นนะครับก็ตั้งให้มันไปตรงกับหลอดไฟข้างบนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่เฟืองผิดด้วยนะดูดิ คลิปนี้ผมพากสดนะครับพอดีไมค์ผมที่ใช้มันเสีย ผมก็เลยมาพากต่างหากนะครับนี่ ก็หยอดจาระบีไว้ผมก็มีจาระบีหล่อลื่นผมนิดๆหน่อยๆครับจาระบีหล่อลื่นของเล่นเล็กๆน้อยๆครับก็ หล่อให้เขาหน่อยนะครับมันใช้มานานมันแห้งหมดแล้วจาระบีสีแดงมันก็แห้งกรอบหมดแล้วเห็นไหมครับ ค่อยๆใส่เพื่อนๆ ก็มันใส่แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเราวางกิ๊บผิดนะครับก็ค่อยๆปลดล็อกกิ๊บที่มันล็อกเฟืองครับเอาออกได้ครับ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนี่ยมือถือผมอาจจะตั้งผิดมุม ก็ค่อยๆใส่เข้าไปเขากดลงไปเลยเนี่ยก๊อปหนึ่งจบ วางลงไปครับเนี่ยได้แล้ว วางเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาตัวประกบนะครับ ก็ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับมันไม่มีอะไรถูกต้องเสมอไปนะครับก็ลองทำดูครับผมก็งัดมันเป็นรถตัวเองด้วย ไม่ต้องตึงเครียดอะไรเยอะนะครับก็มาทำคลิปเป็นให้เพื่อนๆดู เพื่อประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ คนใช้รถรุ่นเดียวกันก็ไปแชร์กันไปครับก็ใส่เสร็จเฟืองเสร็จก็ประกบครับตอนประกบก็จะมีเฟืองเล็กๆอยู่นะครับก็เรียงเฟืองให้มันดีๆครับ พอประกบเสร็จถ้ามันลงล็อกแล้วมันก็จะก๊อกเลยเห็นไหมครับมา ขยับนิ่มเลยคราวนี้ไม่มีติดไม่มีอะไรลงเปี้ย สบายใจครับไม่ต้องเสียตังค์แล้วคราวนี้ ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ไปประกอบคืนที่ตัวรถนะครับ คือการที่ประกอบที่ตัวรถง่ายมากไม่มีอะไรก็เสียบคืนทุกอย่างนะครับ ขั้นตอนนี้เห็นไหมครับผมก็ถอดออกมาเพราะอะไรครับผมประกอบเฟืองผิดฝั่งนะครับ จริงๆต้องลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราต้องสังเกตก่อนถอดผมว่าลืมดูตอนถอดด้วยว่าเฟืองอยู่ฝั่ง บนหรือฝั่งล่างนะครับ ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งผมก็ลองประกอบดูครับ ลองทำ ประกอบค่อยๆดูค่อยๆอะไรนะครับ อย่าไปงัดมั่วซั่วนะมันแตกขึ้นมานี่งานงอกเลยนะฮะ นี่ครับมันก็จะมีกิ๊บเห็นไหมครับสี่มุมเลยเนี่ยผมก็ค่อยๆงัดอย่างแรกผมก็ไม่รู้ก็งัดอย่างเงี้ยแหละครับ เราค่อยๆงัดได้ค่อยๆงัดเอาอะไรก็งัดเอาเบาๆเนี่ยผมมีกิ๊บก็งัดเนี่ยงัดไงไหมครับ สี่มุมสี่มุมแล้วเอามือค่อยดันข้างหลัง ปึ๊บกระเด็นเกือบหายครับนี่ ก็ใส่เสร็จเนี่ยดึงออกมาจริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้ครับนี่ฝั่งนี้อยู่อย่างนี้ ผมก็ดันใส่ผิดเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูครับพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหมุนนิ่มลื่นเลย ลื่นเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ที่ตัวรถคันนี้ก็สบายใจได้ละ ไม่เสียตังค์แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะลื่นขนาดไหนนะ ถ้าใส่ถูกต้องนะครับมันจะหมุนได้แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ฝืดด้วยดูเป็นไง หมุนได้สบายใจนอนหลับแล้วคืนนี้นะครับใส่ได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ แก้ฝั่งที่เป็น thermocouple นะครับที่ว่าเป็นตัวฝั่งความเย็นนะครับผมก็อัดจระบีให้เขาเรียบร้อยด้วย ไหนๆก็แกะมาทำแล้วนะครับ เนี่ยครับก็ใส่เข้าไป มาแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำไปใส่ที่รถนี่ test ก่อนเลยเป็นไงลื่นเจี๊ยะลื่นเจี๊ยะ ลื่นลื่นเลยปื๊ดปื๊ดลื่นหัวแตกนะครับเพราะนี้ไม่มีติดขัดแล้วฝั่ง thermo ก็ โอเคใช้ได้เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ ก็เปิดปิดโอเคนะครับมันก็จะดังแก๊กนะครับถ้าเป็นปิดจะดัง1แก๊กเปิดก็จะดัง1แก๊กนะครับนี่คือ thermo โอเค test ก่อนนะครับก่อนใส่จะได้ไม่ต้อง แกะเอามาลื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ สบายแล้วคราวนี้เราก็เตรียมตัว เอาไปใส่ที่รถกันเลยนะครับ
มาครับเราไปถ่ายกัน เราไปจบขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่คืนนะครับ การใส่คืนก็ไม่ยากครับถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นเลยนะ เปิดรถเข้าไป นะครับ คือตอนนี้ผมก็ ถอดออกมาหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องปลดล็อกก่อน นะครับ เวลาใส่คืนนะครับ ก็ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับตรงนี้มันอาจจะรกหน่อยนะเนี่ยผมใส่เครื่องเสียงไว้เยอะแยะไปหมดเลย เวลาใส่ก็คือตัวนี้นะครับต้องปรับให้มันตรงนะถ้าปรับไม่ตรงมันจะใส่ไม่เข้านะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกที่ว่าอันนั้นของเรามันจะใส่ไม่เข้าเลยนะ เราก็ใส่ลงไปนะครับใส่ตรงล็อกมันตรงล็อกมันก็จะกดลงอย่างนี้มันก็จะหมุนได้ตามปกตินะครับแล้วก็สายไฟนะครับที่เราถอดออกมานี้ สายไฟที่เราถอดออกมานะเราก็เสียบกลับเข้าที่เดิมเลย เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดลงไปครับกดลงไป มันไม่ได้มีกิ๊บล็อกอะไรครับตบๆมันก็ไม่แตกอยู่แล้วนะ เสร็จสับ ใช้ได้แล้วคราวนี้เราก็ปรับองศาของเราได้แล้วสบายครับ นี่ครับเรียบร้อยเอ้ยจะปรับไม่สุดนะ ได้แล้ว นี่ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ เราก็จะมาร้อยสลิงตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าซูมได้ไหมซูมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับตัวสลิงนะครับแล้วก็คล้องคืนที่เดิมครับ เราก็จะคล้องคืนที่เดิม ต้องดึงหดสายมันมาก่อน แล้วก็คล้องไว้ที่นี่นะครับนี่ไหมครับกดเข้าไปนะครับดันเข้าไปให้ดังก๊อกแล้วก็ ล็อกตัวสลิงกับตรงนี้นะครับ เราต้องปรับสายค่อยๆปรับกันหน่อย ไม่ค่อยถนัด ค่อยๆปรับสายนะครับดันออกไป นะเพื่อให้มันล็อกสลิง แล้วก็กดเข้าไปครับ ผมก็จะล็อกก๊อบหนึ่งนะครับติดแหละได้แล้วจบเรียบร้อย นะครับ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเราปรับลมว่ามันจะดีขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ครับตอนนี้เราก็ ใส่ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูปรับ ลมออก ได้ตามต้องการนะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วเรียบร้อย ดูการปรับนะครับนี่คือวิธีการแก้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ
ออกแล้วตามที่เราต้องการใครที่เสียนะครับเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ไม่ต้องซื้อหน้ากากใหม่นะเฟืองมันแค่หลุดล็อกนะครับถ้ามันหลุดก็แก้อีกนะครับ ได้แล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ